สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้ายิปซีทาโร่นะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวง ประจำวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ คำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดให้กับตนเองค่ะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวนะคะ ไอ ดี ไลน์ ขึ้นหน้าจอชัดเจนแล้วนะคะ ใครที่สนใจก็ทักแชทแอดไลน์กันเข้ามาได้นะคะ มีค่าวิชาชีพนะคะ สำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็ตั้งจิตอธิษฐานกันได้เลยนะคะ ขอให้ไพ่ยิปซีนี้นะคะ จงบอกกล่าวสถานการณ์โดยภาพรวมของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันประจำวันอังคารที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ได้อย่างถูกต้องแม่นยำและชัดเจนนะคะ สำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะ มาดูนะคะ ชาววันอาทิตย์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันอาทิตย์เก้าดาบเครียดเลยนะคะ ช่วงนี้นอนไม่ค่อยจะหลับนะคะ นอนฝันร้ายนอนฝันไม่ดีนะคะ มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามา บางคนนี่นอนหลับไม่เต็มตื่นด้วยนะ เก้าดาบนี้ดูแลในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อเกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนั่นเองนะคะ สองไม้เท้านะคะ ช่วงนี้นะคะ เรียกว่าไม่ว่าจะทำอะไรนะคะ ควรที่จะมองหาคนพูดคนคุย มองหาที่ปรึกษามองหาคนช่วยเหลือนะคะ หรือสองไม้เท้านะคะ เรียกว่าควรที่จะมีในเรื่องของการเรียนรู้การศึกษาหาวิชาความรู้สิ่งต่างๆให้เพิ่มขึ้นให้มากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากโลกออนไลน์นะคะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาด้วยนะคะ แล้วสองไม้เท้านะคะ เรียกว่าชาววันอาทิตย์การค้าการขายช่วงนี้ต้องเกี่ยวข้องกับ Facebook ออนไลน์นะคะ สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ บางคนมีดวงของการได้ติดต่อกับลูกค้าต่างชาติต่างประเทศนะคะ หรือบางคนมีในเรื่องของการทำธุรกิจสินค้านำเข้าส่งออกระหว่างประเทศนะคะ บางคนเป็นยูทูบเบอร์ได้นะ เพราะว่าสองไม้เท้ามันเป็นไพ่ของคนที่เรียกว่ายืนมองไปข้างหน้านะคะ มองไปถึงอนาคตนะคะ มองไปถึงความก้าวหน้าของตัวเองนั่นเองนะคะ ไพ่เก้าเหรียญนะคะ ก็เรียกว่าช่วงนี้ชาววันอาทิตย์นะ ดูเหมือนจะอยู่กับธรรมชาตินะคะ อยู่กับเอ่อเรียกว่าป่าเขานะคะ อยู่กับสัตว์เลี้ยงนะคะ นกนะคะนะ หรือว่าต้นไม้นั่นเองนะคะ การงานของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะคะ มีบ้างนะปัญหาอุปสรรคนะคะ แต่เหมือนที่บอกนะคะ ไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามา มองที่หาที่ปรึกษามองหาคนพูดคนคุยคนที่เขามีความชำนิชำนาญเฉพาะทางเฉพาะด้านนะคะ เรียกว่ายังมีคนที่เขาพร้อมที่จะช่วยเหลือเรานะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เก้าเหรียญขึ้นมานะคะ มีดวงของการได้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ บางคนอาจจะอยากจะได้เงินสักก้อนหนึ่งเพื่อที่จะมาเคลียร์หนี้เคลียร์สินเพื่อที่จะมาลงทุนมาขยับขยายกิจการของตัวเองมาซื้อของเข้าร้านนะคะ ไพ่เก้าเหรียญเนี่ยยังบ่งบอกนะคะ ว่าใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตสินเชื่อมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีนะคะ แต่ถ้าใครที่จะเอ่อเรียกว่า ซื้อบ้านนะคะ หรือว่าซื้อรถอะไรพวกนี้อาจจะต้องมีในเรื่องของการกู้ร่วมซื้อร่วมนะคะ เรียกว่าบางครั้งตัวเราคนเดียวนะคะ เอกสารมันจะไม่ผ่านนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ดูเหมือนชาววันอาทิตย์ถ้าคนที่มีคู่นะ ความรักช่วงนี้นะคะ มีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจนะคะ หรือว่าบางคู่บางคนเนี่ยเรียกว่าอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ บางคนอยู่บ้านเดียวกันนั่นแหละนะ แต่ด้วยหน้าที่การงานด้วยสิ่งต่างๆนะคะทำให้อาจจะแบบไม่ค่อยมีเวลาได้พูดได้คุยกันนะคะ ช่วงนี้ ส่วนคนโสดนะคะ ช่วงนี้เงียบเหงาหงอยเหงาเลยทีเดียวนะคะ หรือบางคนนี่อาจจะกำลังแอบส่องเฟซส่องไลน์ใครบางคนอยู่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์นะคะ เหมือนที่บอกนะเก้าดาบระมัดระวังในเรื่องของสายตาความดันไมเกรนนะคะ บางคนอาจจะมีเหตุให้ต้องล้มหมอนนอนเสื่อนะคะ หรือบางคนนี่เรียกว่าสายตาอาจจะแสบๆผ้ามัวอะไรพวกนี้นะคะ ก็เรียกว่าดูแลสุขภาพกันนิดนึงนะบทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะ อัศวินถ้วย อัศวินถ้วยหมายถึงการได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามา ได้เพื่อนที่ดี ได้ที่ปรึกษา ได้คู่หูนะคะ มีอัศวินขี่ม้าขาวเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ในวันนี้ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากโลกออนไลน์นะคะ หรือซื้อลอตเตอรี่จากผู้หญิงผิวขาวผอมบางนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่ มีเลขหก มีเลขเก้า มีเลขสอง และเลขเก้านะคะ สำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างนะคะ มาดูนะชาววันจันทร์ได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันจันทร์ Devil Devil มีความทะยานอยากอยากมีอยากได้อยากทำไปหมดทุกอย่างเลยนะคะ ช่วงนี้ แล้ว Devil เป็นคนที่ใจใหญ่สายเปย์นะ ใช้เงินเก่งนะคะ ใจใหญ่หน้าใหญ่นะคะ ช่วงนี้ชาววันจันทร์นะ อัศวินไม้เท้ามีดวงของการเดินทางขับเคลื่อนเคลื่อนที่นะคะ ชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะ หรือบางคนนะคะ เรียกว่าช่วงนี้นะอาจจะกำลังคิดวางแผนวางแผนในเรื่องของการลงทุนทำธุรกิจนะคะ ก็เรียกว่าศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีนะ Devil นะคะทำธุรกิจสีเทาๆ งานเทาๆนะคะ หรือว่าจะเกี่ยวข้องกับ ผับบาร์นะคะนะสถานที่กลางคืนสถานที่อโคจรนะ แต่ Devil เนี่ยค้าขายได้ด้วยนะ ค้าขายของกินนะคะ อาหารตามสั่งอาหารรสจัดนะคะ พวกยำนะคะ ผัดกะเพราอะไรพวกนี้นะ หรือถ้าเกี่ยวข้องกับพวกน้ำดื่มนี่โอเลี้ยงยกล้อชาดำเย็นนะ เรียกว่าอะไรที่มันเข้มๆนะคะ จะถูกโฉลกนะคะ สามารถที่จะทำได้นะ ไม่ใช่แค่แบบธุรกิจสีเทาๆอย่างเดียวนะ แต่ Devil บางคนปล่อยเงินกู้นะคะ บางคนเป็นเท้าแชร์ด้วยนะคะ การงานในวันนี้นะคะ หมอฟ้ามองว่าชาววันจันทร์การงานมั่นคงดีนะ เรียกว่าการงานมีความมั่นคง ใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งาน การค้าการขายยังมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยเรียกว่าใจใหญ่สายเปย์ใช้เงินเก่งนะ ดูเหมือนใครบางคนกำลังคิดวางแผน วางแผน วางแผนนะคะ อยากจะได้รถ อยากจะได้ยวดยานพาหนะในช่วงนี้นะคะ บางคนนี่เรียกว่ามีโชคด้วยนะ Devil เนี่ยโชคลาภลอยนะคะ ตัวเลขจากเด็ก ตัวเลขจากกุมาร ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ การเงินในวันนี้หมอฟ้ามองว่าชาววันจันทร์การเงินไม่ติดขัดนะ รวมถึงถ้าในเรื่องของความรักนี่เรียกว่า Devil เนาะข้าวใหม่ปลามัน happy กันเลยทีเดียวนะคะ คนมีคู่มีดวงของการได้กลับมาคืนดีกันใครที่มีปัญหากันนะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาคืนดีกันนะคะ รวมถึงบางคนนี่ใครที่อยากมีลูกนะ มีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ด้วยนะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันนะคะ หรือพบรักในสถานที่อโคจรสถานที่กลางคืนนะคะ เรียกว่าตามตลาดนัดช่วงกลางคืนก็ได้ด้วยนะ ถ้าในเรื่องของสุขภาพนะชาววันจันทร์นี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้ท้องร่วงท้องเสียนะคะ กินทานอาหารก็ต้องระมัดระวังนะคะ กินร้อนช้อนกลางด้วยนะคะ แล้วบางคน Devil เนี่ยอาจจะมีในเรื่องของงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานปาร์ตี้นะคะทำให้อาจจะมีในเรื่องของอาการแห้งอาการมึนเมาเกิดขึ้นนั่นเองนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์นะไพ่ Death นะคะไพ่ Death ก็เรียกว่ามี sense นะคะ มี sense มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะ ชาววันจันทร์วันนี้ดูเหมือนดูเหมือนเรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะลึกลับซับซ้อนนะคะ ไม่ค่อยจะเปิดเผยตัวตนนะคะ และไพ่ Death นะคะ เรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปเยี่ยมคนป่วยคนไม่สบายนะคะ เดินทางไปงานอวมงคลได้ด้วยนะคะ ไพ่ Death กับ Devil เนี่ยใครที่มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ โรคประจำตัวนะคะ รวมถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับพวกมดลูกนะคะ ลูกอัณฑะไส้เลื่อนนะคะ โรคเพศสัมพันธ์นะคะ ก็เรียกว่าระมัดระวังกันนิดนึงนะคะแต่ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่ มีเลขสาม มีเลขห้า มีเลขหก และเลขหนึ่งนะคะ ชาววันจันทร์นะ หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะ ทำบุญกับคนตายกับโลงศพ ถือผ้าซื้อผ้าขาวห่อศพนะคะ เรียกว่าจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับชาววันจันทร์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ มาดูนะคะ ชาววันอังคารได้ไพ่อะไรกันบ้าง ชาววันอังคารสี่ไม้เท้าเลยนะ สี่ไม้เท้าการงานมีความมั่นคงดีนะคะ สี่ไม้เท้าหมายถึงการได้รับข่าวดี งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะ งานปาร์ตี้งานสังสรรค์หรือบางคนอาจจะมีธุรกิจเล็กๆภายในครอบครัวนะคะ ค้าขายอาหารตามสั่งร้านโชห่วยนะคะ ค้าขายของหน้าบ้านได้นะคะคิงดาบนะคะ วันนี้การงานเรียกว่าเหนื่อยเลยทีเดียวนะคะ แบกรับภาระปัญหาสิ่งต่างๆนะคะ บางคนมีในเรื่องของการเป็นแม่งานนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการบุกเบิกนะคะนะ ความคิดการเริ่มต้นนะคะ ความรับผิดชอบหลายสิ่งหลายอย่างนะคะแปดไม้เท้านะคะ เรียกว่าโดดเด่นในเรื่องของการงานนะ วันนี้งานเยอะงานมาก ความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะสูงนะคะ หรือบางคนอาจจะกำลังมีแผนมีแผนนะคะ ว่าอยากจะขยับขยายธุรกิจนะคะ อยากจะขยับขยายสาขานะคะ หรือว่าอาจจะมีเรื่องของการต่อยอดธุรกิจนั่นเองนะคะแปดไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะ แต่การงานวันนี้ก็ต้องจัดเรียงลำดับขั้นตอนนะคะ ความสำคัญของแต่ละชิ้นงานให้ดีด้วยนะคะ เรียกว่าได้เพื่อนร่วมงานที่ดี ได้มิตรที่ดี หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะ ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานนะคะ แต่ใครที่ทำงานใกล้ชิดกับหัวหน้างานนี้บางครั้ง อาจจะรู้สึกเกร็งๆนิดนึงนะ เรียกว่าหัวหน้างานอาจจะเพ่งเล็งด้วยนะคะ ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ ชาววันอังคารหมอฟ้ามองว่าการเงินไม่ติดขัดนะ มีรายได้มาจากหลากหลายช่องทางการเงินวันนี้เอาตัวรอดได้อยู่นะคะ หรือใครที่การเงินตึงๆมืออยู่นะ ดวงมักจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นจากคนรักจากคนในครอบครัวจากคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะ ความรักสี่ไม้เท้าเนี่ยเป็นความรักที่ดีนะคะ แฮปปี้มีความสุขดีนะ ถึงแม้ว่าบางคู่บางคนจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยช่วงนี้หมอฟ้ามองว่าจะโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเรียนความมั่นคงให้กับตัวเองมากกว่านะคะ สุขภาพชาววันอังคารนะคะ เรียกว่ามักจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับเข่าข้อกระดูกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะ บทสรุปของไพ่นะสี่ไม้เท้าอีกแล้วนะสี่ไม้เท้านี้เรียกว่าแฮปปี้มีความสุขสุขสันต์นะคะ งานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองงานบุญงานขึ้นบ้านใหม่งานปาร์ตี้งานสังสรรค์นะคะ เรียกว่าสี่ไม้เท้าเป็นไพ่ที่ดีนะ ไม่ว่าจะถามถึงอะไรนะคะ เรียกว่าจะประสบผลสำเร็จนะคะ การงานการเรียนการสอบแข่งขันการบรรจุงานขอให้มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะ จะประสบผลสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ขอพรจากเสด็จพ่อรอห้านะคะ จะมีโชคค่ะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขสี่ มีเลขสี่ มีเลขหนึ่ง และเลขแปดนะคะ สำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันพุธกันบ้างนะคะ ชาววันพุธนะคะสิบถ้วยนะสิบถ้วยนี่อาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะ กินเก่งทานเก่งของกินเต็มบ้านเต็มตู้เย็นกันเลยนะสิบถ้วยนะคะ วันนี้นะคะ เรียกว่าอาจจะมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะ หรือว่าเดินทางไปติดต่อกับลูกค้านอกสถานที่ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะสามถ้วยนะคะ การได้รับข่าวดีนะคะหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของงานประชุมงานอบรมงานสัมมนานะคะ ความสำเร็จนั่นเองนะคะสามถ้วยกับสิบถ้วยนี้ได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างที่ดีนะ ได้เพื่อนได้มิตรที่ดีนะคะ หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะ Judgment นะคะ ปาฏิหาริย์มักจะเกิดขึ้นเสมอนะคะ กับชาววันพุธนะ Judgment นะคะ เรียกว่าเป็นไพ่ของการที่แบบมีคนพิพากษานะคะทำดีก็ได้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปทำชั่วก็ต้องรับผิดรับกรรมนะคะ แต่ไพ่ Judgment นะคะ เรียกว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นจะได้รับข่าวดี มีโอกาสดีๆเข้ามา มีช่องทาง มีลู่ทาง มีคนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ เรียกว่าบางครั้ง Judgment เนี่ยชาววันพุธวันนี้มักจะวางแผนวางแผนอะไรไม่ได้เลยนะ สถานการณ์สิ่งต่างๆมันปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แต่ก็ไม่ได้เลวร้ายลงนะคะ เรียกว่ามันเป็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ หรือบางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีความรับผิดชอบที่เยอะขึ้นที่มากขึ้นนั่นเองนะคะใครตกงานว่างงานมีโอกาสที่จะได้งาน ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการเรียน การสอบแข่งขัน การบรรจุงานมีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้นะคะ การเงินชาววันพุธนะ เรียกว่ากินเก่งทานเก่งอาหารขนมนมเนยอุดมสมบูรณ์นะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะ ในวันนี้เรียกว่ามีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามาด้วยนะคะ แต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลนะคะ ความรักนี้เรียกว่า happy happy กันเลยทีเดียวนะสามถ้วยสิบถ้วยเป็นความรักที่ดีนะคะ เอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ ได้คุณพ่อบ้านได้คุณแม่บ้านที่ดีนะคะ เรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันด้วยนะคะ คนโสดมีดวงของการได้พบรัก เรียกว่าเจอปุ๊บรักปั๊บ เจอปุ๊บถูกใจปั๊บนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ย ชาววันพุธนะระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะ หรือใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่นะ จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันพุธนะคะหกเหรียญหกเหรียญเป็นไพ่ของคนใจดีใจบุญมีน้ำใจชอบช่วยเหลือคนอื่นมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะ แล้วหกเหรียญนะคะ วันนี้อาจจะมีคนมาหยิบมายืมเงินของตัวท่านได้ด้วยเช่นกันนะคะหกเหรียญนะหมอฟ้าแนะนำให้ชาววันพุธนะคะทำบุญกับคนยากไร้ทำบุญกับขอทานนะคะ เรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพุธด้วยนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลขหก มีเลขศูนย์ มีเลขสาม และเลขศูนย์นะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันพฤหัสกันบ้างนะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ ราชินีพระจันทร์นะ ราชินีพระจันทร์ดูเหมือนวันนี้ชาววันพฤหัสจะมีในเรื่องของความฝันนะคะ ความฝันที่ค่อนข้างจะแม่นยำนะ ราชินีพระจันทร์เนี่ยจะให้ในเรื่องของเซนส์สัมผัสลางสังหรณ์นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรักนะ แต่ถ้าในเรื่องของการงานนะคะ ราชินีพระจันทร์นี่โดดเด่นในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์นะ ความคิดสร้างสรรค์ความคิดริเริ่มนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการวางแผนวางแผนในเรื่องของการงานนะคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ย เรียกว่าทำงานที่เกี่ยวข้องกับเสื้อผ้าได้นะ เสื้อผ้าครีมเครื่องสำอางนะคะ ของหอมๆนะคะนะ เรียกว่าสามารถที่จะทำได้นะคะ The Empress นะ ทำ The Empress นี่จะเกี่ยวข้องกับพวกไร่สวนนะคะนะ เรียกว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำไร่ทำสวนและ The Empress เนี่ยนะคะ เรียกว่าดวงมักจะมีผู้ใหญ่หัวหน้างานคอยให้การอุปถัมภ์คอยให้การช่วยเหลือนะ ชาววันพฤหัสเป็นคนที่ใจดีใจบุญนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ เป็นห่วงเป็นใยคนรอบข้างนะคะ Wheel of Fortune เป็นไพ่ที่ดีนะ มีดวงของการได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ได้ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ หรือว่า Wheel of Fortune ช่วงนี้ชาววันพฤหัสนะคะ อาจจะมีแผนมีแผนอยากจะซื้อที่ดินเปล่านะคะ เพื่อที่จะนำมาปลูกสร้างนะคะ หอพักอพาร์ตเมนต์ทำคอนโดได้นะ เรียกว่าถ้าไพ่สวยๆดีๆแบบนี้นะ เรียกว่าเสือนอนกินกันเลยทีเดียวนะคะ ชาววันพฤหัสนะ บางคนมีดวงของการได้รับมรดกนะคะ หรือว่าบางคนนี่ Wheel of Fortune นะเป็นความดวงดีความโชคดีกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ กงล้อสมบัติกำลังจะหมุนนะคะ นำพาสิ่งดีๆเข้ามาหาเรานะคะ บางคนนี่เรียกว่ามีดวงของการได้รับงานโครงการใหญ่ๆ ได้รับความไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของไอเดียโปรเจกต์ใหม่ๆเกิดขึ้นในวันนี้นั่นเองนะคะ บางคนมีดวงของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ใครที่กำลังรอคอยในเรื่องของการงานการเรียนการสอบการแข่งขันอะไรก็ตามแต่มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จได้ ขอให้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ส่วนการค้าขายเนี่ยยังมีรายได้ที่ดีเกิดขึ้นนะคะ เรียกว่าการค้าขายไม่เงียบเหงานะในวันนี้ชาววันพฤหัสนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนี่ชาววันพฤหัสการเงินหาเงินเก่งนะคะ และบางคนนี่การเงินส่วนหนึ่งได้มาจากความเสน่หาได้มาจากโชคลาภด้วยนะคะ การเงินดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอย support คอยช่วยเหลือนะคะ แต่คุณผู้หญิงช่วงนี้การเงินนะอาจจะหมดไปกับเสื้อผ้าหน้าผมครีมเครื่องสำอางหรือว่าการทำศัลยกรรมนั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะ โดยภาพรวมแล้ว The Empress นี่เป็นความรักที่ดีนะ เอาใจใส่ดูแลกันดีนะคะ ดวงเกื้อหนุนอุปถัมภ์ค้ำคูณกันนะคะ คนที่มีคู่มีดวงของการตั้งครรภ์นะคะ มีสมาชิกใหม่เพิ่มนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะสละโสดนะคะ มีดวงของการได้พบรักเพศเดียวกันด้วยนะคะ ถ้าถ้าในเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาววันพฤหัสนะ กินเก่งทานเก่งนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของโรคอ้วนน้ำหนักตัวขึ้นนะคะ หรือบางคนนี่ช่วงนี้ทานน้ำเยอะๆนะคะ บางคนมีปัญหาเกี่ยวข้องกับระบบน้ำในร่างกาย ไตกระเพาะปัสสาวะ กรวยไตอักเสบนะคะ บางคนวิงเวียนศีรษะด้วยนะ เพราะว่าอะไร กินเยอะทานเยอะนะคะนะ ไขมันนะคะ ไขมันคอเลสเตอรอลนะคะ จะถามหาหาเวลาออกกำลังกายบ้างนะคะ เพื่อที่จะเป็นการ relax ตัวเองนะคะมาดูบทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสนะคะ แปดเหรียญ แปดเหรียญเป็นไพ่ที่ดีนะ ยิ่งขยันยิ่งได้ตังค์ยิ่งมีรายได้ที่ดี ขยันมากได้เงินมาก ขยันน้อยได้เงินน้อยนะคะนะ และแปดเหรียญนี่ต้องหมั่นฝึกฝนพัฒนาฝีมือความรู้ความสามารถของตัวเองอยู่ตลอดเวลาด้วยนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะ ตัวเลขจากความฝัน ตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ หรือว่าตัวเลขจากอายุคุณแม่นะคนวันพฤหัสวันนี้นะคะ เช้ามาขอพรจากคุณพ่อคุณแม่นะคะ เรียกว่าเป็นพรที่ประเสริฐที่สุด เป็นพระที่ประเสริฐที่สุดนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่ มีเลขแปด มีเลขสอง มีเลขสาม และเลขศูนย์นะคะ สำหรับชาววันพฤหัสนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะคะ ชาววันศุกร์นะคะ หนึ่งดาบ หนึ่งดาบนี้วันนี้เรียกว่าอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างให้ต้องคิดให้ต้องตัดสินใจนะ แล้วหนึ่งดาบนี้เรียกว่าชาววันศุกร์นะคะ วันนี้เรียกว่าเป็นคนที่ไม่พูดเยอะไม่พูดมากนะ มักจะทำให้เห็นมากกว่านะคะ หนึ่งดาบลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการริเริ่มการเริ่มต้นนะคะ การเป็นแม่งานนะคะ การบุกเบิกนะคะสี่ถ้วยนะคะ ความหงุดหงิดใจอาจจะมีเกิดขึ้นบ้างนะ สี่ถ้วยนี่อะไรก็ไม่ได้ดังใจนะคะ อาจจะมีคนหยิบยื่นข้อเสนอบางสิ่งบางอย่างมาให้ชาววันศุกร์ แต่อาจจะไม่เป็นที่พึงพอใจสำหรับชาววันศุกร์สักเท่าไหร่นะคะ ห้าดาบนะคะ เรียกว่าอึดอัดใจกดดันนะคะ ห้าดาบนี่เรียกว่าต้องระมัดระวังในเรื่องของการมีปัญหานะคะ การมีปัญหากับคนรอบข้างนะคะ หรือกับหัวหน้างานผู้บังคับบัญชากับคนที่เขามียศมีตำแหน่งมีอำนาจเหนือกว่าเรานั่นเองนะคะ ห้าดาบหนึ่งดาบเนี่ยเป็นคนที่เรียกว่าทิฏฐิสูง อีโก้สูงนะคะ ดื้อรั้นเอาแต่ใจนะคะ เป็นคนที่เรียกว่าไม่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 ยอมใครนะ เป็นคนที่เรียกว่าสู้คนเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นชาววันศุกร์วันนี้นะคะ ลดคำว่าทิฏฐิ ลดคำว่าอีโก้ลงนะคะ รับฟังความคิดเห็นของคนรอบข้างบ้างนะคะ เพื่อที่จะนำมาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อที่จะพัฒนานะคะ ความรู้ความสามารถของตัวเราเองนะคะ การงานนะคะ เรียกว่า การทำงานนะมันต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะคะ เราไม่สามารถที่จะทำคนเดียวได้ ถ้าเมื่อไหร่ที่เราทำคนเดียวเห็นไหมคะ ความเหนื่อยความลำบากนะคะ ความสำเร็จมันเกิดขึ้นได้ยากนะคะ เพราะฉะนั้นการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ เรียกว่าต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันหนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันเรียกว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านั่นเองนะคะ โดยเฉพาะใครที่เป็นหัวหน้างานนะคะ ต้องรับฟังความคิดเห็นของลูกน้องบ้างนะคะ เรียกว่าบางสิ่งบางอย่างเอ่อมันก็อาจจะไม่ได้ถูกใจเราไปทั้งหมดนะคะ เรียกว่าต้องต้องเขาเรียกว่าอะไรอะตึงบ้างหย่อนบ้างนะคะนะ รู้จักสู้รู้จักถอยนะคะ ส่วนการเงินชาววันศุกร์นะคะ วันนี้ลำแข้งลำขาของตัวเองทั้งนั้นเลยนะ ในเรื่องของการเงินนะคะ และห้าดาบบางคนนี้แบบนี้สินอีรุงตุงนางนะ อาจจะมีในเรื่องของการถูกติดตามทวงหนี้ทวงสินไม่ว่าจะเป็นจากในระบบหรือนอกระบบนะคะส่วนความรักนะ ใครที่มีปัญหากันอยู่นะคะ เรียกว่ารักๆเลิกๆตัดกันยังไม่ขาดนะคะ เรียกว่าสี่ถ้วยเนี่ยบางครั้งนะคะ ไอ้ที่รักไม่ได้อยู่ ไอ้ที่อยู่ไม่ได้รักนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าค่อนข้างจะเป็นคนที่ช่างเลือกนะคะ ถ้าเป็นคนโสดวันนี้ดูเหมือนจะยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจให้กับใครนะคะ สุขภาพชาววันศุกร์นะคะ เรียกว่าจะเกี่ยวข้องกับท้องลำไส้นะคะ ปวดท้องท้องร่วงท้องเสียนะคะ โรคกระเพาะกรดไหลย้อนแก๊สแก๊สในท้องอะไรพวกนี้นะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับการเป็นริดสีดวงได้นะ สี่ถ้วยนะคะ บางคนนะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องของการเป็นริดสีดวง หรือว่าคุณผู้หญิงเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับพวกปวดท้องปวดประจำเดือนนะ เกี่ยวข้องกับมดลูกนะคะ ก็อาจจะมีบ้างวันนี้ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อด้วยนะคะ ชาววันศุกร์นะคะ บทสรุปของไพ่นะคะ ห้าไม้เท้า ห้าไม้เท้าเป็นไพ่ของความเหนื่อยนะ เหนื่อยกับปัญหาเหนื่อยกับคนเหนื่อยกับงานนะคะห้าไม้เท้าเนี่ยเห็นไหมคะการทำงานนะคะการเกี่ยงงานกันการโยนงานกันความไม่เข้าใจกันการแข่งแย่งกันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะชาววันศุกร์จะทำอะไรให้ใจเย็นๆให้ตั้งสตินะคะนะหนักนิดเบาหน่อยต้องอภัยให้กันนะคะการงานวันนี้จึงจะผ่านและลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะชาววันศุกร์หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามานะใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรนะคะหรือใครที่แบบไม่ได้มีโอกาสที่จะแบบใส่บาตรทำบุญนะแนะนำว่าเช้ามานะคะให้ไหว้พระนะคะนะไหว้พระขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจากที่บ้านหรือว่าขอพรจากคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะเรียกว่าเป็นพระที่ประเสริฐที่สุดนั่นเองนะคะส่วนใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะจะบอกว่าถ้าไพ่แบบนี้โชคมันไม่มีเลยนะแต่ถ้าใครที่ชอบจริงๆอย่าลืมบวกหนึ่งลบหนึ่งนะคะเดี๋ยวมันจะเฉียดนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขห้ามีเลขหนึ่งมีเลขสี่มีเลขห้านะคะสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปนะคะมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ ชาววันเสาร์สามเหรียญสามเหรียญนี้ช่วงนี้ชาววันเสาร์คิดในเรื่องของการเงินกังวลในเรื่องของการเงินนะสามเหรียญหมายถึงการค้าขายการติดต่อการเจรจาข้อตกลงสิ่งต่างๆนะคะรวมถึงไพ่สามเหรียญเนี่ยเป็นไพ่ของเงินหมุนนะได้มาก็จ่ายไปนะคะช่วงนี้สิบเหรียญด้วยนะคะสิบเหรียญนี้รับทรัพย์รับโชครับเงินก้อนใหญ่จะได้รับข่าวดีจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะหรือใครที่ติดต่อแบงก์ติดต่อธนาคารทำบัตรเครดิตสินเชื่อจะได้รับข่าวดีนะคะสิบเหรียญเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับอสังหานะคะ บ้านที่อยู่ที่อาศัยการขยับขยายการต่อเติมบางคนอาจจะกำลังคิดในเรื่องของการอยากจะซื้อบ้านนะคะอยากจะได้บ้านอาจจะต้องมีในเรื่องของการกู้ร่วมซื้อร่วมเกิดขึ้นนะคะเรียกว่าลำพังตัวเราคนเดียวอาจจะไม่ผ่านนะคะแล้วไพ่สิบเหรียญเนี่ยเรียกว่าดวงมักจะมีคนอุปถัมภ์มีคนคอยช่วยเหลือผู้ใหญ่หัวหน้างานให้ความเมตตาเอ็นดูนะคะหกดาบนะคะสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะช่วงนี้ไม่ว่าจะมีปัญหามีอุปสรรคมีอะไรเข้ามานะคะเรียกว่าจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะหกดาบบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องใช้ในเรื่องของระยะเวลาเป็นผู้ไกล่เกลี่ยแล้วก็เคลียร์ปัญหานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นการงานในวันนี้นะคะหมอฟ้ามองว่าชาววันเสาร์นะการงานจะผ่านไปได้นะคะการเงินไม่ติดขัดนะคะหรือรวมถึงชาววันเสาร์มีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลด้วยนะคะถ้าในเรื่องของความรักนะคะความรักใครที่มีปัญหากันทะเลาะกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะเรียกว่าอาจจะมีพ่อซื้อแม่ชักนำพารักดีๆมาให้นั่นเองนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพเนี่ยชาววันเสาร์หกดาบนะระมัดระวังในเรื่องของการเป็นภูมิแพ้ผื่นคันเป็นไข้เป็นหวัดไอจามไม่สบายกันด้วยนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์นะคะ Hanged Man กันเลยทีเดียวนะ Hanged Man เป็นไพ่ของการที่เรียกว่า Hanged Man เป็นไพ่ของการบูชายัญนะคะความเครียดความทุกข์นะคะบางคนอาจจะจมปักอยู่กับความทุกข์นะคะเรียกว่าน่าชื่นอกตรมนั่นเองนะคะหรือ Hanged Man บางคนนี่เรียกว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ตกกระไดพลอยโจรนะถูกมัดมือชกนะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกน้ำท่วมปากเครียดอึดอัดใจไปหมดนะคะแต่ก็เหมือนที่บอกนะคะสิ่งต่างๆจะผ่านไปได้เพียงแต่ว่ามันต้องใช้ในเรื่องของระยะเวลาเท่านั้นเองนะคะส่วนชาววันเสาร์นะหมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญกับคนพิการคนยากไร้นะคะนะเรียกว่าจะเป็นการแก้เคล็ดเสริมดวงให้กับชาววันเสาร์นะหรือจะทำในเรื่องของสังฆทานที่เป็นในเรื่องของยูกยาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะชาววันเสาร์นะคะวันนี้ปัดกวาดทำความสะอาดบ้านให้ดีนะจะเป็นการเ, เรียกว่าปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยรับทรัพย์รับโชคด้วยนะคะ ถ้าใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะตัวเลขจากคนป่วยนะคะหรือว่าเดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยนะคะจะมีโชคนะคะถ้าเป็นตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขสามมีเลขสามมีเลขศูนย์และเลขหกนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ